กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับตั้งโอเนาะจะมาพูดเกี่ยวกับ สิทธิแรงงานข้ามชาติและกฎหมายนะคะทุกคนหรือกฎหมายและก็สิทธิแรงงานข้ามชาตินั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเรื่องการไปขอใบขับขี่หรือว่าขอสอบใบขับขี่ที่ขนส่งนั่นเองนะคะ การที่เราจะไปขอสอบใบขับขี่ที่ต้อง ทำแล้วก็ต้องประกอบเอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในวันนี้สำหรับแรงงานข้ามชาติของเราทุกๆคนนะคะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเอกสารก่อนที่จะไปขนส่งก็คือ 1. เราต้องไปขอใบรับรองถิ่นที่อยู่จากตม.ก่อนนะคะ ในจังหวัดนั้นๆที่เราอาศัยอยู่นะ ที่ใกล้เคียงกับเราที่สุดอ่ะ 2. เราต้องไปขอใบรับรองแพทย์จากรพ.หรือว่าคลินิกต่างๆที่เราอยู่อาศัยในจังหวัดนั้นๆมานะคะ เมื่อเราได้2อย่างนี้แล้วเราก็ ไปที่ขนส่งได้เลยค่ะ โดยที่เราต้องเตรียมเอกสารที่เรานำไปด้วยมีดังนี้นะคะ ที่เราต้องไปประกอบนอกจากว่ามีใบรับรองแพทย์แล้วก็ ใบตม.ที่เราได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ 1. สำเนาทะเบียนบ้านของ นายจ้างของเราค่ะ ที่เราทำงานอยู่ในที่ที่นั้นนะคะ แล้วหรือว่าถ้าใครทำงานบริษัทก็ต้องเอาหนังสือรับรองบริษัทไปด้วยนะคะ 3. นะคะสำเนาบัตรประชาชนของ เจ้านายของเราค่ะ ที่เราต้องใช้ 4. นะคะ เอกสารใบอนุญาตทำงานเราที่ทางกฎหมายได้ออกให้เราในประเทศไทยนะคะ 5. นะคะ หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตของเรานะคะ ที่เราต้องพกไปด้วยนะคะ แล้วก็เอามาแนบรวมกับใบรับรองแพทย์กับและใบตม.นะคะ รวมทั้งหมดจะมีอยู่ 8 แผ่นหรือว่า 7 แผ่นนะคะ เอกสารทั้งหมดของเราก็มีตามนี้แหละค่ะ ที่เราต้องไป ขอสอบใบขับขี่ที่ขนส่ง หรือจังหวัดนั้นๆที่เราต้องการที่จะไปสอบใบขับขี่นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาให้ความรู้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันในโอกาสหน้าเราจะมาบอกเรื่องการไปซื้อรถหรือว่าถือกรรมสิทธิ์รถสำหรับในงานข้ามชาติของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of